สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วน พีรวัตรฟินบาวนะฮะเข้าแคมป์ทีมชาติเยอรมนีต่อด้วยสมทบทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ปี ด่วนเลยนะครับพีรวัตรฟินบาวประกันหลังไทยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เดินทางสู่แคมป์ทีมชาติเยอรมนี ยู สิบแปด ปีเป็นครั้งแรกหลังเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสกัดเกมล่าสุดในลีกเยอรมันด้วยการลงสนามยืน สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับคาสลู ยู สิบเก้า ปีในเกมที่เปิดบ้านพบกับเนินแบก ยู สิบเก้า ปีโดยพีรวัตรฟินบาวแนวรับในวัย สิบเจ็ด ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรจะเข้าแคมป์กับทีมชาติเยอรมนี ยู สิบแปด ปีไปจนถึงปลายเดือนตุลาคม ซึ่งหลังจากนั้นพีรวัตรฟินบาวจะเดินทางเข้าแคมป์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีต่อไปนะครับ สุดๆจริงๆนะฮะ ระดับโลกลุงเนวินเคลื่อนไหวนะครับสสลักลิซ่าตีธงหมากรุกโมโต จี พี เพจลุงเนวินชิดชอบนะครับเคลื่อนไหวแล้วถึงการแข่งขันมอโต้โชว์ทางเรียบชิงแชมป์โลกโมโต จี พี สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สิบแปด รายการ พี ที ดังกังปรีออฟไทยแลนด์ณสนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์โดยการแข่งขันดังกล่าวเกิดภาพไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์เมื่อสาวสลักไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยชุดแชมป์คิงคัพ สองพันยี่สิบสี่ จู่ๆโผล่โบกธงตามหมากรุกให้กับนักแข่งที่เข้าเส้นชัยในศึกมอโต้ จี พี การแข่งขันระดับโลก โดยเพจลุงเนวินชิดชอบได้โพสต์ข้อความถึงสาวสลักไหประโคนแบ็กซ้ายทีมชาติไทยและลิซ่าแบ็คพิงค์นักร้องสาวชื่อดังระดับโลกโดยระบุข้อความว่าต้นบุรีรัมย์ระดับโลกลิซ่าคนไทยคนแรกตีธงตามหมากรุกใน เอฟ วัน สาวสลักไหประโคนคนไทยคนแรกตีธงตามหมากรุกในมอโต้ จี พี แท็กตนบุรีรัมย์สำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบ็คพิงค์เป็นคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เป็นผู้โบกธงตามหมากรุกให้กับนักแข่งที่เข้าเส้นชัยมาแล้วในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ หก ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ที่ไมอามี่กลางปี ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก่อนที่สาวสลักไหประโคนจะได้จารึกประวัติศาสตร์คนไทยคนที่สองที่ถูกเลือกโบกธงตามหมากรุกในการแข่งขันระดับโลกมอโต้ จี พี นะครับสุดยอด เป็นเงื่อนไขทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีลุยฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีนะครับภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภโชว์ความสุดแกร่ง ทะลุเข้าสู่รอบสุดท้าย ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียด้วยผลงานชนะรวด หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการแข่งขันดังกล่าวจะเอาตัวแทนจากทวีปเอเชียมากสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ถึง แปด ทีมไปลุยฟุตบอลโลก โดยเงื่อนไขที่ทัพช้างศึก U สิบเจ็ด ปีจะคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกครั้งประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ การแข่งขันศึกฟุตบอล U สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย การแข่งขันรอบเป็นกลุ่มจะแบ่งเป็นสี่กลุ่มกลุ่มละสี่ทีมโดยแชมป์กลุ่มและรองแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ซึ่งหากทัพช้างศึกทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีสามารถผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของเจเด็ดมีลาภก็จะคว้าตั๋วไปลุยศึก U สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันห้า ที่ประเทศกาตาร์ช่วงเดือนพฤศจิกายนในทันทีนะฮะ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเจเด็ดมีลาภนะครับผู้สร้างเด็กลุยเยาวชนโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สู่ภารกิจโค้ชเวิลด์คัพ จากปั้นเด็กสู่เฮดโค้ชทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีสามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จ และมีโอกาสลุ้นคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ในปีเดียวกัน ซึ่งโควต้ารอบสุดท้ายฟุตบอล U สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลกของทวีปเอเชียได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด แปด ทีมเมื่อรวมเจ้าภาพกาตาร์ ทีมชาติไทยชุดนี้นะครับมีเสด็จเจเด็ดมีลาภเป็นกุนซือใหญ่ของทีมตลอดเส้นทางการเป็นโค้ชถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้พาทีมชาติไทยรุ่น U สิบเจ็ด ปีไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้สำเร็จจุดเริ่มต้นสำคัญก็คือการเป็นนักปั้นฟุตบอลระดับเยาวชนในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เริ่มจากการเป็นนักฝึกษาฝึกงานและเริ่มทำทีมอัสสัมชัญศรีราชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในช่วงระยะเวลาถึง สิบ ปีในการทำทีมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาสามารถสร้างนักเตะฝีเท้าดีมาปรับปรุงการทีมชาติไทยมากมายทั้งในระดับเยาวชนจนถึงทีมชาติชุดใหญ่ หากย้อนกลับไปนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีสามารถคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้สำเร็จจากการคว้าแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ ทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ปีชุดแชมป์เอเชียและตะลุยชิงแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มีณติ๊กสมชายยิ้มสิริเป็นเฮดโค้ชใหญ่ซึ่งในชุดชิงแชมป์โลกชุดนั้นก็มีนักเตะที่เจเด็ดมีลาภสร้างขึ้นมาเจ็ดรายประกอบไปด้วยสินทวีชัยหทัยรัตนกุลสุรีสุขะโสพินพิมพลกรัง ทรงศักดิ์ชัยสมัครณัฐพรพันฤทธิ์ อุดรพิมพา ไพรเวศวรรณานอกจากนั้นในชุดชิงแชมป์เอเชียก็ยังมีนักเตะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกุนซือรายนี้อยู่อาทิ พิภพอ่อนโมนิติพงษ์สายสิทธิ์ สุจินต์นาคนายม มาโนชปัญญาคง ดูในช่วงเวลาดังกล่าวกลุ่มชลบุรีเป็นผู้ดูแลเยาวชน U สิบเจ็ด ปีของทีมชาติไทยนะฮะ ไม่มีแผ่วโจอาลานะครับเสียดายแข้งทีมชาติไทยเล่นบอลโบราณหลังสาม วิจารณ์กันตรงๆนี่นะฮะ โจฮาลาสรายุทธชัยคำดีนะครับขอวิจารณ์แบบตรงไปมาในฐานะแฟนบอลเสียดายนักบอลทีมชาติและอดีตทีมชาติที่ต้องมาทนเล่นระบบโบราณสามห้าสอง โจฮาลานะครับหรือว่าสรายุทธชัยคำดีตำนานของหน้าทีมชาติไทยได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวถึงความคิดเห็นและมุมมองกับสโมสรหนึ่งที่มีนักเตะตัวท็อประดับทีมชาติไทยปัจจุบันและอดีตทีมชาติหลายคนกับระบบที่นักฟุตบอลต้องมาเล่นที่กลายเป็นระบบโบราณไปแล้วโดยโจฮาลาโพสต์แบบตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมว่าเสียดายความสามารถของเจรวมทั้งนักเตะที่เป็นทีมชาติปัจจุบันและอดีตทีมชาติหลายๆคนที่ต้องมาทนเล่นฟุตบอลในระบบโบราณสามห้าสองหลังสามไว้ด้วยคุณภาพนักเตะดีๆที่ทีมซื้อมาเข้ามาและเสริมเข้ามาในยุคนี้เขาไปไหนกันแล้วโพสต์ในฐานะแฟนบอลนะครับไม่ใช่อดีตนักเตะงดดราม่าเข้ามาคอมเมนต์ได้ ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนเห็นด้วยกับความคิดของโจฮาลาโดยเฉพาะผู้เล่นตัวรุกทีมชาติไทยบางคนที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าต้องเป็นตัวรุกถึงจะเปรี้ยงแต่กลายเป็นว่าถูกถ่ายออกไปเล่นเป็นแบ็ค นี่คือสู่ข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมครับ